ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเจ้า D-Max ตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อปี 2022 กันอีกแล้วเช่นเคยนะคลิปนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึง ข่าวนะต่างประเทศนะที่ISUZUเนี่ยโดนฟ้องข้อหาอะไรนะรถกินยางใน นะที่ประเทศออสเตรเลียมากเกินไปนะ กินยางในมากเกินไปทำให้ยางในสึกหรอนะแล้วบางจังหวะเนี่ยพวงมาลัย มัน อะไรวะมันจะดิ้นแล้วก็หักไป ฝั่งตรงกันข้ามเองนะเดี๋ยวมาดูซิว่า เรามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะจากใจผู้ใช้ D-Max เอาจะเป็นไงเดี๋ยวเจอเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ จริงนะครับก็คือ
โหดเกิน
ต่างประเทศนะเขาเอาจริงนะเขาไม่ได้เล่นๆเหมือนประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยฟ้องสคบเนี่ยก็ไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่าได้เรื่องวะสคบก็ได้นะได้นะได้ กูไม่รู้เหมือนกันนะว่ากูไม่เคยฟ้องใคร
จะพูดแต่มึง
<laughs> นะ ก็เอาเป็นว่าก็มันมีประเด็นอยู่แหละนะข่าวต่างประเทศเนี่ยสื่อออสเตรเลียอะไรก็ว่ากันไปนะก็มีหลากหลายช่องทางที่เขานำเสนอ นะว่ารถกินยางใน นะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมันสั่นอะไรของเขาก็ไม่รู้นะเกี่ยวกับพวงมาลัยเกี่ยวกับ camber caster ของล้อหน้าแหละนะ ที่เป็นปัญหาอยู่บ้านเราก็เป็นนะบ้านเราก็เป็นนะผมใช้ก็เป็นแม่งเป็นทุกคันแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็น D-Max ยัน Mu X นะตัวถูกยันตัวแพงสุดเนี่ยก็เป็นนะครับ ถามว่า เราเคย พูดเกี่ยวกับปัญหานี้ไปแล้วบ้างหรือไม่อย่างไรนะก็เคยพูดไปบ้างแล้ว นะเกี่ยวกับปัญหากินยางในเนี่ยมันแก้ไขได้นะไปร้าน ข้างนอกนะถ้าไปที่ศูนย์เนี่ยผมมองว่าไม่จบนะไปที่ศูนย์บริการ Isuzu เนี่ยน่าจะไม่จบนะลองไปร้านข้างนอกที่มัน มีความชำนาญมีมาตรฐานดูนะครับ ก็อาจจะแก้ไขได้ปัญหาการกินยางในเนี่ยก็อาจจะจบครบจบปิ๊งไปได้เลยนะไม่ได้ซีเรียส ไม่ต้องไปซีเรียสเกี่ยวกับปัญหาตรงนี้นะพอดีเห็นพี่ท่านหนึ่งคอมเมนต์แล้วก็นึกขึ้นได้นะว่าพูดเรื่องนี้สักหน่อยก็ยังดี นะเราใช้ D-Max เนี่ยมา 2-3 คันแล้วเจนนี้นะแม่เจ้า นะตั้งแต่ 2020 มาถึง 2022 นะ รวมถึง Mu X นะ 2023 นะอนาคตไม่รู้มี 2024 หรือเปล่า นะแต่เอาเป็นว่าก็มันก็กินยางในจริงนั่นแหละนะไม่รู้เขาออกแบบมายังไงนะครับให้มันกินยางในแต่ที่เขาบอกที่มันจะมีสูตรอยู่นะสูตรที่ทำให้รถขับดีเนี่ย ก็คือ มันต้องกินยางในนิดนึงนะแต่ของ D-Max เนี่ย มันกินเยอะเกินไปนะครับ เขาทำมาเพื่อก่อถนนหรือเปล่านะดูดโค้งดีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันโอ้มาจู นะครับ แต่เอาเป็นว่าเรามันใช้รถแล้วเนี่ย ไปก้มดูล้อหน้าอยู่ดูเนี่ยโอ้ยางในแม่งแดกไปหมดเลยนะนี่กินแบบเยอะ เกินนะยางเส้นหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะถ้าของ Bridgestone นะ เส้นหนึ่งหลายตังค์นะครับ นะขอบ17 18 20ไม่ใช่ถูกๆนะ Bridgestone เนี่ย แต่เอาเป็นว่ามันก็มีวิธีแก้ไขเนี่ย ร้านข้างนอกนะผมแนะนำร้านข้างนอกนะ ลองไปแต่งดูนะครับ แต่มุม caster camber มุม toe อะไรพวกนี้นะมันจะช่วยได้นะมันก็แล้วแต่ทางร้านแหละของผมเนี่ยก็ไปจบที่ร้านขนอมยางยนต์นะนี่เห็นไหมปล่อยพวงมาลัยได้นะเมื่อก่อนโอ้โหแม่เจ้าพวงมาลัยแบบ จุดอ่อนเลยแหละถือว่าเป็นปัญหาใหญ่หลวงเลยสำหรับ D-Max เนี่ยก็คือพวงมาลัยกับการกินหน้ายางเนี่ยสุดยอดเลยนะ นี่ก็คือปัญหาที่เราพบเจอนะตั้งแต่ที่ใช้มาตั้งแต่ 20 ถึง 23 ใน MU-X เนี่ยโอ้โหแบบสุดยอดพวงมาลัยเนี่ย มันต้องปรับปรุงอย่างใหญ่หลวง <laughs> นะอย่างแรงกล้ากันเลยเดียวเชียวนะสำหรับ D-Max Generation 2020 เนี่ย ต้องปรับอย่างแรงนะครับ แต่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะแต่ก็ยังมีปัญหาการกินยางใน ก็แปลกเหมือนกันแสดงว่าพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะมันช่วยในการผ่อนแรงมากกว่า
อย่าเที่ยวโฆษณาไปนะว่าขนอมยานยนต์เดี๋ยวเขามาดึงตัวขนอมยานยนต์ไปแล้วมึงไม่มีใครตั้งให้นะ
เพราะว่า <laughs> ก็เราจบด้านนี้จริงนะช่าง
เที่ยวโฆษณา
คือแบบคุยกันถูกคอมากนะแกเข้าใจนะคนเข้าใจเนี่ยก็คือเข้าใจเลยปรับนิดแต่งหน่อยโอ้โหจบเลยของผมไปจบกับพี่แกเนี่ยประมาณ 3-4 คันแล้ว
เดี๋ยวบริษัทอีซูซุ มาซื้อตัวไปแล้วจบเลยนะ บอกให้
เฮ้ยบริษัทก็ต้องดูนะเว้ยว่าทำไมว่ารถกูกินอย่างไร นะครับ
ไม่ได้สนใจไง
ถ้าคนเขาจะฟ้องจริงๆตายนะ
เพราะว่าเขาไปดีลกับบริษัทยางด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตายกูนะ กูจะได้กินไอติมหรือเปล่า
ไอเดียอร่อยมาก
ก็เอาเป็นว่าไอติมไข่มา ใครเคยกินหรือเปล่าไอติมกระเจียวมา ก็สำหรับผมเนี่ยแก้ได้แล้วจบแล้วนะผมเคยไปที่สุราษฎร์ก็ไม่จบ
ในตำนานนะทุกคน อันนี้คือในตำนาน
เหมือนกัน นะทำยากนะไอเรื่องปัญหาเนี่ยเป็นหนึ่งข้อเสียใหญ่ๆอันดับต้นๆเลยนะของ Isuzu นะเจนนี้นะเจนที่แล้วเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นหรือเปล่านะแต่ประสบการณ์การใช้รถของผมเนี่ยใช้ Mazda ใช้ Ford ใช้ Toyota มาเนี่ย ไม่เคยเจอเรื่องปัญหาพวงมาลัยที่แม่เจ้าจุกจิกกวนใจขนาดนี้ นะเดี๋ยวเอียงซ้ายเดี๋ยวเอียงขวา นะเดี๋ยวสั่นสะเทือนไอ้สั่นสะเทือนตึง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 เนี่ยมันก็ รุ่นที่แล้วก็เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไอ้เพี้ยนง่ายเนี่ย มันก็ จริง <laughs> นะก็ไม่รู้จะไม่ได้อวยนะมันจริงนะใครจะซื้อ D-Max รุ่นนี้เนี่ยคือต้องยอมรับให้ได้ว่าพวงมาลัยมันเนี่ยจุดอ่อนแบบ สุดยอดของจุดอ่อนนะแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันมีเสียงดังด้วยนะแต่ตั้งแต่ 2022 ขึ้นมาเนี่ยจะไม่มีแล้วเสียงดัง นะเสียงดังคือคลักคือคลักคือคลักนะ
อะไรมึงอะ
มันน่าจะเป็นย้อยตัว ตัวข้อต่ออะไรพวกนี้เนี่ยมันมีปัญหานะแต่ก็เปลี่ยนให้แล้วเรื่องพวงมาลัยดังอะไรพวกนี้นะช่วงแรกๆเลยที่มันเปิดตัวมา All New 2020นะแต่พอว่า22เนี่ยเปลี่ยนหน้าที่เป็น2เขี้ยว2ชั้นเนี่ยก็เริ่มหายไปแล้ว นะเนี่ยของเรา22ตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อ ก็หายไปแล้วนะ ของผมเปลี่ยน2ครั้งมั้ง2ครั้งไหม รู้สึกว่า
ครั้งเดียว
กึกกลักกึกกลักกึกกลักหรือไม่รู้ของโชเฟอร์เนี่ยเปลี่ยน2ครั้งหรือเปล่าไอตัว2021นะครับ นะ
คันนี้ไม่ต้องเปลี่ยน
ไอ้นี่ไม่ต้องเปลี่ยนใน22 21ยังต้องเปลี่ยนนะ21เนี่ยมันจะได้ระบบล็อกเมื่อคุณขับไปเนี่ยมันจะล็อกให้กลับ นะ เมื่อเปิดประตูเนี่ยมันจะเปิดให้เองตัวนี้จะง้างให้เองใช่ไหมตัว21ขึ้นมาถึงจะได้ นะแต่ตัว20จะไม่มีนะมีข้อแตกต่างอยู่นะผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชำนาญเกี่ยวกับ D-Max เพราะกูใช้ตั้งแต่20 21 22แล้วก็23นะต่อไปก็อาจจะเป็น 24
อย่าโม้ที ใช้แต่ 2,000 ไม่ใช่แต่2010ยังไม่โม้เลย
ไอ้ยาร้อยแล้วนะทนทานมาตรฐานหม้อน้ำแตก ก็เอาเป็นว่าแก้ไขได้นะสำหรับผมเนี่ยถ้าใครอยู่โซนขนอมสุราษฎร์ หรือว่านคร นะก็จะมีโอกาสคุยกับพี่ช่างเขาแหละในนครก็มาทำกับแกเยอะ
ภูเก็ตยังมาครับผม
ภูเก็ตก็ยังมาเกาะสมุยก็ยังมาก็ลองไปทำได้นะร้านขนอมยางยนต์นะต้องเข้าผมแล้วนะต้องเป็นสปอนเซอร์ผมซะที
ต้องบอกว่าน้องกันนะน้องกัน
น้องกันมาจากช่องกันกัฟนะกันกัฟบางคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็คือกันกับกัฟกัฟนั่นก็คือชื่อลูกผมเองลูกผมนี่เองนะกันกัฟลูกชาวสวนนะก็คือเราทำสวน นะไม่รู้มันจะทำสวนหรือเปล่าลูกเรา <laughs> แต่เอาเป็นว่าก็ลองไปดูอะนะบอกมาจากช่องกันกัฟ นะกัฟฟอร์วันนะ ทำแบบดี นะดูแลดีเปลี่ยนยางอะไรที่นั่นก็โอเคนะมีปัญหาอะไรเขาก็ตั้งให้ฟรีแม่งเลยนะก็รับประกันนะเราใช้หลินหลงก็โอเค นะ ก็ประมาณนี้ นะครับ โอเคกี่นาทีโชเฟอร์
แปด
โอเควันนี้เราก็จะมาซ่อมปาล์มโอ้ข้างบนด้วยไม่รู้จะมีคลิปหรือเปล่าเดี๋ยวก็ให้โชเฟอร์ถ่ายเอาเป็นว่าก็ปัญหาระดับต่างระดับ ประเทศแล้วนะไอ้พวงมาลัยเนี่ยเห็นไหม ออสเตรเลียก็ฟ้องแล้วนะครับ
แต่พี่ไทยเนี่ย
ไม่รู้ช่างนี่เราลองคิดกันเล่นๆนะช่างไทยทำได้นะทำได้ทุกอย่างเลย Camber Cluster มีความชำนาญมากกว่านะมันกินยางในตั้งให้มันกินยางในได้แล้วก็ใช้ตรงดิ้งได้เลยแต่ออสเตรเลียเนี่ยเขาลูกค้าไม่ยอมนะมันเอาจริงนะมันฟ้อง
ไทยทำ
<laughs> มันฟ้องเอาจริงเลยอ่ะมันรวมตัวกันแล้วฟ้องแม่งเลยนะสุดยอดจริงๆแต่ไทยเนี่ย เขาขี้เกียจฟ้องนะเพราะมันมีค่าเขาเรียก
ไม่ได้ขี้เกียจอะไรหรอกก็คือ
ยังไงโชว์
มันก็รู้พี่ไทยไง
ก็เกี่ยวกับคนเราพูดเกี่ยวกับคนแล้วกฎหมายนี่มันอ่อนหรือว่าไง
เออ มันก็รู้คนไทยก็เขาก็ไม่อยากมีปัญหามึงคิดดูจะไปฟ้องอะไรเดี๋ยวศาลนัดกี่หนกี่หนกี่หนว่าที่ได้มา
สบายสบาย มาศาลต้องสามศาลอีกเนาะ
แล้วเออ แล้วนี่มันก็
เสียเวลา
ศาลเดียวก็เดี๋ยวสืบเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้น
แล้วถ้าเหมือนร้องสคบล่ะ
ไม่รู้ที่นี่เขาไม่ค่อยนั้นนะ
สกายอะไรก็คุมบริโภคอ่ะ
ก็ไม่ค่อยสนใจมั้งฝั่งนี้ไม่เห็น
ไม่รู้นะ
ไม่ขนาดรถฟอร์ดแล้วก็เงียบไปเลยเห็นไหมแป๊บเดียว มันก็นิดหน่อยมันไม่มีอะไรมาก
แต่เอาเป็นว่า ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะไปคุยกับศูนย์บริการดูเขาเคลียร์ให้จบนะ Isuzu เนี่ยเป็นแบรนด์นี่ไม่ได้ปกป้องนะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลย
โอ้ย มึงปกป้องไม่จบเลยเรื่องยางนี่
เฮ้ย
หลายรอบแล้วกูไม่อยากจะโม้หลายรอบแล้วไม่จบค่ะ
คือเรื่องยางเนี่ยต้องบอกตรงว่าไปทำข้างนอกดีกว่านะเกี่ยวกับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อสลับหน้ายางซ้ายขวาหน้าหลังอะไรของเนี่ย
เออ 10 นาทีแล้วมึงเร็วๆหน่อย
ผมแนะนำให้ ไปทำข้างนอกนะแต่ไอ้ service ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเนี่ยทำข้างในนะได้ประกัน
ละลาย
warranty ไปด้วยนะแต่พวกล้อและยางเนี่ยไม่ต้องนะไปทำข้างนอกดีกว่าชำนาญกว่า
เออ เออ เขาชอบสลับหนึ่งสลับสลับมึงกินให้เสร็จแล้วพูดเสร็จที
เขาชอบแบบ
สลับหน้ายางไม่ชอบ
น้องอาจจะหลับถ่วงล้อไหมนะล้อแต่งหรือเปล่า นะที่ศูนย์เขาชอบเขาจะถามนะเป็นธรรมเนียมแหละมันไม่ใช่ชอบถามหรอกก็น่าจะเป็น ก็คือค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
เขา ไม่ใช่เขาถึงรอบมันก็ต้องสลับแบบนี้ถ้าเขาตั้งเองเนอะบอกเขากลัวว่ามันกินให้มันกินเสมอไงสลับข้างนู้นออกข้างนี้
ใช่ ใช่เพราะว่า10,000 โลมันก็แดกข้างหน้าไปหมดแล้วนะเอาข้างหลังมาแดกต่อ
โอเคนะคลิปนี้11 นาทีแล้ว
โอเคนะเอาเป็นว่าผมก็มีร้านประจำของผมแหละนะแต่เรื่องนี้แก้ไขปัญหาได้นะคนไทยเก่ง นะเพิ่มค่านิดเพิ่มค่าหน่อยค่อนข้างที่จะเก่งนะถ้าเทียบกับช่างฝรั่งเนี่ยฝรั่งเนี่ยมันก็เก่งไหมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าไทยเก่งกว่านะไทยเนี่ยดัดแปลงได้ดีกว่า นะ DIY เก่งมากกว่านะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะพอนะไม่ใช่ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะว่าเจอปัญหาไอ้เจ้าพวงมาลัยนี้หรือเปล่านะเดี๋ยว minor change ครั้งที่3เนี่ยก็ ไม่รู้เขาจะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าหรือเปล่าก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม